นี่นะคะ ตำน้ำพริกลาบนะคะ นี่จะใส่ยำงูให้ลูกนะจ๊ะ ครกเบ้อเร่อเลย วันนั้นก็ตำไปไว้ในบ้านลูกนะคะ บ้านสวนโน่นนะคะ นี่ตำอีกแล้วนะจ๊ะ แม่ๆ จ๋า ครกเบ้อเร่อเท่อเลยนะคะ ตำไว้ทีละเยอะ นี่จะใส่ยำงูนะคะ อย่า ตำน้ำพริกนะคะ เบ้อเร่อเท่อเลย หอมหอม เมื่อก่อนแอดย่าไปอยู่บางพลี อยู่กรุงเทพฯ นะคะ แอดย่าก็จะทำน้ำพริกไว้ให้ลูกนะคะ ตำน้ำพริกให้ลูกไว้ตลอดนะคะเนาะ ก็ไปตลาดไทยประกันนะคะ ตลาดโน่นนะคะ ที่บางเสาธงนะคะ ทอดกระดูกก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ตำกระดูกหอมๆ นะคะ ลูกซื้อตัว 200 นะคะ คุณแม่ทำให้คุณลูกกินนะคะ อาหารบ้านๆ ลูกบอกว่าฝนตก แอดย่าชอบส่องเขียดส่องกบเนาะ แต่ว่าถ้าฟ้าร้องอย่างนี้ไม่เอาเลยค่ะ บอกลูกไม่เอา ฟ้าร้อง มันไม่ได้นะคะ แอดย่าที่กลัวฟ้ามากเลย เพราะว่าเห็นเนาะ เห็นเหตุการณ์ที่ฟ้ามาสองครั้ง ตอนท้องลูกคนโตอีก ตำไว้ที่เยอะๆ แบบนี้เลยนะ อร่อยมาก นี่ครัวบ้านใหญ่นะคะ ทำบนบ้าน ฝนตกฟ้าร้องฝนแรงมากเลย นี่ลูกบอกว่าที่คลินิกบ้านดูนะคะ ราชภัฏ ลูกขับรถมา ฝนตกมากเลย แบบตกทั่ว อ้าว ฟ้าแมบ ฟ้าแลบ แต่เราอยู่ในบ้านนะคะเนาะ น่ากลัวมากเลย แม่ย่าเป็นคนที่กลัวฟ้า บ่นยายมากเลยนะ ฟ้าร้องบ่นคุณแม่ไม่ให้ออกนอกบ้านนะ พริกลาบทำเองอร่อยนะคะ ใส่ลูกผักชีคั่วนะคะ น้องมะแข่นค่ะ ใส่ตะไคร้ข่าหน่อยหนึ่ง หอมขาว หอมมาก หอมมากเลย หอมมากเลย นี่นะคะแม่ๆ จ๋า ตำน้ำพริก ตำน้ำพริก ทอดหมกงู